เฮ้ยไม่ต้องใช้แล้วมีคนใช้ให้แล้ว แล้วผมก็ลงกูโดนแล้วกูโดนเล่นแล้ว มันได้ด้วย2ใบไอ้มันได้ด้วย1ใบ เป็นเรื่องละ กูไม่ได้ <laughs> ทำไปเพื่ออะไรวะน้อง งงว่ะอยู่ที่ใด ออกมาหาข้าเถิดข้าขอร้องข้า คิดว่าข้า อยากให้ข้าขอละวากันดา ข้าอยากให้เจ้ามาหาข้าสักครั้ง วากันดามันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหสแนป เฮ้ยอะไรวะ เป็นเรื่องละอะไรวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้มันจะหายไปด้วยปะ ตัวนี้มันจะหายไปด้วยปะเนี่ยเล่นอะไรแปลกๆแล้วตูเฮ้ยมันจะหายไปด้วยปะเนี่ย
อนาคตของเจ้าช่างริบหรี่
เอ้า มันหายด้วยเหรอ อะไรของกูเนี่ย โอ้ยน้องนี่ปวดหัวว่า ทำอะไรเนี่ย What the heck
วากันดาจงเจริญ
ไอ้ผม มันหายด้วยเหรอ นะ ใครเนี่ย
เฮลไฮดรา
เอ้า
วากันดาจงเจริญ
ชู
ตัดหัวไปหนึ่ง
หนึ่ง
ดึงงอกกลับขึ้นมาแทนอีกสอง
ดึงรอบออกมา อีกสอง ว่าชู มาเยอะเงี้ยชูแน่ๆ Odin ว่ะ
เจ้าคู่ควรหรือไม่
เจ้าคู่ควรหรือไม่เอ้ยเดี๋ยวนี้มันสไปเดอร์แมนไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วมันไม่แยกร่างเหรอ อ๋อ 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 โอ้ อ๋อ อ๋อฮะ
ชัยชนะ
ไม่และไม่กูงงอย่างหนึ่ง อ้าวมันหายไปเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยมึงไม่ใช่แข็งมึงลืมตัวหรือเปล่าไอ้หนุ่ม เป็นเรื่องละไอ้หนุ่ม โอ้ เจ็บ เจ็บมาก อ๋อ เจ็บที่ต้องรู้ว่าฉันต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ ไปป่ะวะเนี่ย โอ้โห เอา ก็เปลี่ยนผัน ตามกาลมาดิไอ้หนุ่ม มา
ต่อสู้ส
เฮ้ยแม่งสแนปคู่กูด้วย อ๋อมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มึงโดนกูแน่ โดนไป เว้ยเดี๋ยวนะ มันจะเป็นเท่าไหร่วะนะ
เวลา
ลาไม่เหมือน
มันไม่เหมือนที่คุณคิด
ที่คุณคิดหรอก ไม่กลัวหรอก มาดิ ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่นะบอกถึงบอกไง
ข้า
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
เจ้าคู่ควรหรือไม่
เจ้าคู่ควรหรือไม่
วากันดาจงเจริญ
เก่งนักมึงอะ โดนกูแน่ นับหนึ่งนับสองไป
ชัยชนะ
เรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้วมึงเอา เดี๋ยว เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว เอาเลย เอาเลย เป็นเรื่องแล้ว
เจ้าคู่ควรหรือไม่
ควรหรือไม่
เฮลไฮดรา
แชท ผมเป็นเคี้ยจัด เอา โอ้ยควาย